สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านต้องผมคนนี้คนเดียวเท่านั้นอย่างที่เห็นดังด้านหลังผมวันนี้วันลอยกระทงนี่ใส่เสื้อมาให้เข้ากับเทศกาลนะให้กับเพื่อนๆนะวันนี้ใครไปลอยกระทงนะครับก็ขอให้นะครับมีคู่ลอยกระทง <laughs> ไปลอยกระทงนะครับก็นะครับในส่วนของการขอขมาในส่วนของพระแม่คงคานะครับให้สิ่งไม่ดีนะที่ผ่านมาลอยไหลไปกับน้ำให้หายไปเลยนะครับแล้วพบแต่สิ่งดีๆที่เข้ามานะเดี๋ยวพามาชมในความสวยงามของรุ่นรถคันนี้นะบอกได้เลยคันนี้ใครเอาไปลอยกระทงไม่มีหลงทางแน่นอนเพราะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม มีระบบหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ จี พี เอส เชื่อมต่อบลูทูธโอ้เยอะมากเลยในส่วนของคันนี้นะมาดูความสวยงามกันก่อนนะครับโม้มากมายแล้วเนาะในส่วนของคันนี้นะครับจัดทรงโหลดหน้าสองหลังสามนิ้วมาพร้อมกับขนาดนะครับในส่วนของแม็กสิบแปดนิ้วแม็กลายนี้นะครับหลายคนเคยเห็นแล้วนะจะเป็นลายเขากวางนั่นเองแบบไหนเขากวางนี่ไงจะมีแฉกมีแฉกมีแฉกแบบนี้เหมือนเขากวางนั่นเองนะนี่ครับขนาดในส่วนของยางข้างหน้านะสอง สี่ ห้าแม็ก เก้าจุดห้า นิ้วนะมาพร้อมกับครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินสวยงามจริงๆเลยนะโหลดหน้าสองหลังสามนิ้วเป็นแบบไหนนี่นะครับ หลังสามนิ้วแต่ว่าออฟในส่วนของข้างด้านหลังเนี่ยจะเป็น สิบจุดห้า ออฟลึกๆแบบนี้เลยนะลายเขากวางก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนี่เลยนะครับในส่วนของรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับภายนอกนะครับจะไม่ค่อยแตกต่างนะที่แตกต่างก็คือจะมีในส่วนของตัวกล้องส่องหลังเพิ่มขึ้นมานี่อยู่ที่ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นรูๆนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับทำมาเพื่อรองรับในส่วนของตัวล็อกฝากระโปรงท้ายนั่นเองนะอ่าคันนี้นะครับแต่งซิ่งโหลดจัดทรงฟิล์มสีเขียวเห็นไหมครับฟิล์มสีเขียวสวยแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับของดีเมืองนครสวรรค์อยากรู้มาดูเลยนี่ในส่วนของตัวท่อไอเสีย นี่ครับเปียท่อไอเสียเห็นไหมครับสวยๆแบบนี้เลยนะจากร้านดังเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับคู่กับรถอีซูซุนครสวรรค์เสนียนต์หลายคันเลยหลายคันทุกคันเนี่ยแบบแทบอยากจะจัดเลยนะในส่วนของตัวท่อตัวนี้เองนะครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันวิ่งทางไกลนี่รู้เลยนะครับรู้เลย นี่ครับมาดูทางด้านภายในปี สองพันยี่สิบสาม ที่บอกนะครับไม่หลงทางแน่นอนนะวันลอยกระทงนี่เลยครับในส่วนของหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับมาพร้อมกับระบบสัมผัสนะสัมผัสแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อที่โทรศัพท์นะครับเล่นบลูทูธได้นะครับเปิด จี พี เอส ได้เลยสบายๆครับจอใหญ่มากเลยไม่หลงทางแน่นอนมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยปี สองพันยี่สิบสาม นะข้างบนข้างบนก็จะมีในส่วนของตัวนี่ครับกล่องเก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่แบบนี้ นะ จะคล้ายๆรุ่นไหนรู้ไหมครับรุ่น แอล ดี เอ นั่นเองนะครับในส่วนของตัวจอและ control ที่พวงมาลัยนะในส่วนของตัวรุ่น S คันนี้รุ่น S นะครับรุ่น S แต่เป็น เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เสริมเข้ามาให้กับลูกค้าเพื่อตอบสนองให้กับลูกค้าเพื่อตอบความต้องการให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับทางด้านหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่สวยหรูแบบนี้เลยนะสำหรับโปรโมชั่นในส่วนของคันนี้นะรับรถจ่ายเพียง หนึ่งหมื่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทฟังไม่ผิดครับจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งแถมท่อให้ด้วยฟิล์มชาเขียวให้ด้วยใครอยากได้สนใจหรือว่าอยากได้รถแล้วนะติดต่อผมได้เลยนะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มกันไปเลยนะครับในส่วนของลูกค้าที่อยู่ไกลสามารถที่จะจองออนไลน์เพียงสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาถึงบ้านส่งมอบกันถึงที่เลยนะครับไม่ต้องมาให้เปลืองค่าน้ำมันให้เสียเวลามั่นใจได้เลยนะครับในส่วนของอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ไม่มั่นใจ search ดูได้เลยนะครับบริษัทเรามีอยู่จริงนี่ เห็นไหมครับกว้างขวางขนาดนี้เลย อ่ามั่นคงนะครับอยู่ตรงกองบินสี่ตาคีนั่นเองนะใครสนใจทักเข้ามาหาผมได้นะครับลูกค้าที่ออกรถผมไปประจำมั่นใจแน่นอนนะครับไม่มีการโกงแน่นอนนะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้วันลอยกระทงนะครับขอให้ทุกคนนะครับไปลอยเอาสิ่งที่ไม่ดีขอขมานะครับพระแม่คงคานะครับสิ่งที่ดีไม่ดีขอให้ลอยออกไปไกลๆเลยนะครับขอให้สิ่งดีๆลอยกลับเข้ามาหาเรานะครับตลอดทั้งปีเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ